สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทาง3ฮานอยจะน้อยรอบปกติจ้ามีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย VIP จ้าแนวทางวันเสาร์วันที่24เดือน5พฤษภาคม2568จ้าสำหรับผล3ฮานอยของเฮามื้อวานจ้าวันที่23วันศุกร์จ้า น้อยพิเศษเด่น2กับ4ผลฮานอยพิเศษเข้ามา078ล่าง02ให้จับให้เลขสูงมาเลขต่ำเนาะสำหรับเด่น2ของเฮามันจะมา02ตามดิ่งเลยตัวนี้02เข้าเด่น2รุด2จะสำหรับรอบพิเศษจ้า2ตัวล่าง รอบปกติ5กับ4ผลจะ358ล่าง74 58เข้าตัวเน้น58เข้าตรงๆจะเน้นผิดตัวเนาะ แต่ว่ามาให้แบบตรงๆเนาะจ้ะเด่นหารุดหาของเฮามาจะล่าง74เข้า47ตัวเน้นเต็มๆวิน้อยรอบปกติของเฮาปังจะเด้งบนล่าง มาครบเลยทั้งบนทั้งล่าง น้อยรอบ VIP จะ1กับ2ผลจะ572ล่าง81 VIP 72เข้า27ตัวเน้นเต็มๆจ้าบนเด่น2รุด2ของเฮามาจะล่าง81จับคู่พลาดไปเนาะเด่นของเฮา VP เด่น2ตัว2มาบน1มาล่างจับคู่พลาดไปจาก1 2 1 3 1 4 1 5มา1 8 8 1เข้าเด่น1วิรุธ1จ้าโอ้โหเด่นของเฮามาเด้งๆสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ถือว่าปังใจสำหรับแนวทางของเฮาเนาะทั้ง2สูตรเลยฮานอยกับแยกน้อยแต่สำหรับฮานอยมัดรวมก็ถือว่าโอ้3น้อยเต็มๆจะพลาดแค่รอบ VIP รอบ VIP รอบสุดท้ายสิครบ4น้อยเนาะแตก3ตัวโต๊ดอีกต่างหาก3ตัวบนอีกต่างหากจะมาน้อยรอบปกติเต็มๆเลย สำหรับน้อยเฉพาะกิจ สำหรับแนวทางของเราสุด ตัวประกบคู่เนาะ สำหรับสุด3ตัวบนของเรามาน้อยดาจ้ะน้อยรอบปกติเข้ามา358ของเรามาตัวเน้นเต็มๆจะสุด3ตัวบน835จ้ารอบปกติเต็มๆเลยโอ้โหเด้งบนเด้งล่างกันเลยทีเดียวเอ้าเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้ะ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามราคาเนาะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อราคาเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้า ก็สิไปรับชมแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีฮานอย ลาวพัฒนารัฐบาลไทยแนวทางหุ้นฮั่งเส็งหุ้นนิเคอิหุ้นดาวโจนส์จ้าสำหรับแนวทางที่วางให้จ้า บ่อยากพลาดกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้รอจ้า สำหรับหน่วยพิเศษมื้อนี้เด่น 0 กับ 8 จ้า สายวิ่งสายรูดของเราแต่ละหน่วยแต่ละรอบ ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ จับคู่ 02 03 04 05 สำหรับเด่น 8 80 81 82 83 รอบปกติ 7 กับ 5 โอ้โห 78 79 70 71 56 57 58 59 จ้า รอบสุดท้าย 2 กับ 8 24 25 26 27 80 VIP กับพิเศษ 80 เนาะ 81 82 83 สำหรับโตเน้นจ้า 3 ฮานอยของเฮามื้อนี้ หน่วยรอบ VIP ขอเน้นไป 80 82 26 27 58 59 รอบปกติ 70 71 สีส้มนี่สิเห็นอยู่เนาะ 82 83 หน่วยรอบแรก 04 ตามด้วย 02 จ้า เรียบร้อยจ้ะ นี่คือแนวทาง 3 ฮานอยของเฮาจ้ะ แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะ มักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ มีตัวมักจั่งตามเนาะจ้ะ บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางฮานอยลงให้สองสูตร มัดรวมกับแยกหน่วยจ้ะ ถ้าบ่มักแยกหน่วยก็มีมัดรวมให้รับชม ถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกหน่วยให้รับชมเนาะ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจ้ะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ มื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆ ค่อยมาเด้งๆ เต็มๆ สามหน่วยเลยละกันเนาะจ้ะ ค่อยมาตัวเน้นตัวเจาะละกันจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า